เบิ้งให้เบิ้งไอ้ชัดๆครับพี่น้อง นี่
สำหรับสายแรกมีโปรโมชั่นไหนครับพี่น้อง
อันสายแรกมีโปรโมชั่นให้ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้สายแรกมีโปรโมชั่นให้ว่าสั่นล่ะครับว่า ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดกำลังมองหางัวแม่ลูกงามๆนะครับเนาะผมสิพาพี่พาน้องมาเอาในคลิปนี้ครับซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมกลับมาที่คอกงัวของ คุณพี่พันศักดิ์คือเก่านะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เห็นมีงัวให้พี่ให้น้องก็คือ จังคูนี่พี่น้องต้องบอกได้เลยว่าลูกงามตาไนครับเดี๋ยวสิพาไปพูดคุยกับทางคุณพี่พันศักดิ์กันครับพี่น้องมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
มื้อนี้มีงัวแบบไหนมาให้พี่น้องมั้งครับ
มีแม่ลูกครับสองคมครับผม
มีแม่ลูกสองคมนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าผมต้องบอกเลยว่าตัวลูกตัวนี้งามๆครับเดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดของคู่แรกกันเลยครับพี่น้องครับ จังแม่ลูกคู่นี้นี่จังลูกเพิ่นนี่เป็นลูกของพ่อได้ครับตัวนี้
ลูก SK520 ครับ
SK520 ลูกของไอ้มดแดงนะครับอันนี้เป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับพี่น้องเนาะอันนี้มีใบมีหลอดให้ปะครับ
มีครับผม
มีใบมีหลอดนะครับอายุจักเดือนนะครับลูกมันนะ
6 เดือนกว่าครับ
วัวตัวนี้อายุ6 เดือนกว่านะครับพี่น้องเด้อ ลูกของไอ้มดแดงครับในส่วนของเนื้อหนังนี่ต้องบอกเลยว่ามาเต็มมากๆครับพี่น้องนี่แหละลักษณะของเนื้อของหนังสีแดงเข้มๆเลยนะครับเด้อแล้วก็ในส่วนของน้ำนี่นะครับพี่น้องเนาะน้ำนี่ก็มาหลายกินเก่งตะไนครับพี่น้องไม่ต้องห่วงครับ ลูกของคนนี้ในส่วนของขาเนี่ยก็ถือว่าบดหลายบดเข้มนะครับเด้อพี่น้อง นี่แหละครับส่วนสูงของลูกก็จะอยู่ที่ประมาณ135นะครับเด้อสำหรับ งัว6 เดือนกว่าๆนะครับเนาะ นี่แหละครับตัวนี้งามครับลูกคนนี้ถ้าผู้ใดอยากจะได้ ตัวนี้นะครับเนาะไปเป็นแม่บอกนี่ ถือว่าโอเคได้แหละครับในส่วนของลูกตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยว
สีไม่ต้องห่วงครับ
สีแดงใหม่เลยครับพี่น้องแต่นี่ในส่วนของจิ๋มนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งหางนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละ หางบ่ขาดนะครับเนาะ
บ่ขาดครับหางบ่ขาดครับ
หางบ่ขาดนะครับพี่น้องเด้อ บัดนี้ในส่วนของแม่เพิ่นนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
155บวกครับ
155บวกนะครับในส่วนของแม่เพิ่นนี่นะครับพี่น้องเนาะ155บวกได้ลูกตัวแรกแม่นี่ท้องว่างหรือผสมแล้วครับ
ท้องว่างอยู่ครับ
ท้องยังว่างอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
พอดีผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงบ่ฮู้จักฮอดหัวขึ้นบ่ขึ้นเพิ่นได้แม่ลูกไปเลี้ยงอะนะครับ มานี่เลยบ่ได้ทับ
บ่ได้ผสมไว้เป็นเถอะ
บ่ ได้ผสมเพราะว่างัวไทยบ้านครับ
นี่แหละครับแต่ว่าพร้อมผสมแล้วครับถ้าผู้ใดอยากจะเอาไปใส่พ่อใดก็จังเอาไปใส่เอาเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นงัวจากไทยบ้านนะครับ นี่นะครับพี่น้องเด้อในส่วนของแม่ก็จิ้มดำๆนี่นะครับเนาะ นี่แหละครับส่วนหางส่วนท้ายเพิ่นก็ได้ นี่นะครับเนาะคู่นี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าคู่นี้นี่เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพา เบิ่งส่วนหน้าของแม่มันครับ นี่พี่น้อง มาในจังคู่แม่ลูกคู่นี้นี่คุณพี่พันศักดิ์เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอา เอาเปิดไว้พ่อพี่น้องได้ต่อจักหาตาหนึ่งครับ 135,000 บาทครับ
135,000นะครับคู่นี้ก็การต่อรองกันเป็นหาบตาคือเก่าครับพี่น้องเนาะบัดนี้ในส่วนของแม่มันนี่เป็นคือให้ลูกแดงเด็พี่น้องเด้อเบิ่งเครื่องบดเบิ่งเครื่องดำมันครับพี่น้องนี่
ครับผม
ได้มาหลายเลยแหละครับพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะตัวนี้ลูกตัวนี้มักแข้งครับพี่น้องผู้ใด ได้ไปแล้วครับพี่น้องเด้อนี่แหละก็ถือว่าในอนาคตในระยะยาวนี่คุ้มค่าแน่นอนครับผม
ทำหัวอาหารกินบ่ทันได้เปลี่ยนนี่ครับ
อันนี้กินแต่หยาบ
บอกไว้ก่อนครับแม่น
ห้ำหัวอาหารกินท่านเป็นงัวชาวบ้านนะครับเนาะ
ครับงัวไทยบ้านครับ
งัวไทยบ้านครับพี่น้อง
บ้านๆ
ถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็นี่ให้เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังใกล้ๆครับผม บัดนี้ตำนี้คู่นี้ก็บ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับดูคางสดหางดอก
รับประกัน
รับประกันครับภายนอกรับประกันให้ครับ
รับประกันนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้ไปเบิ้ง คู่ต่อไปกันครับบัดนี้คู่จะเป็นในลักษณะของตัวบ้วนแล้วก็ ในส่วนของลูกนี่ก็เป็นลูกตัวแดงๆก็เป็นลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ครับผม
ลูกตัวนี้นี่จักเดือนเหรอครับตัวนี้
ลูกตัวนี้2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ลูกตัวนี้2 เดือนเพิ่ง คลอดอันนี้เป็นลูกของพ่อไหนครับ
พ่อไอ้ไทยบ้านครับ
พ่อไทยบ้านโค้มโตวันนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้เป็นลูกตัวที่ไหนล่ะครับตัวนี้
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกนะครับอันนี้เป็นงัวตัวแม่นะครับลูกตัวน้อยๆเพิ่นนี่ครับผม ตัวสีแดงนี่แหละครับพี่น้อง บัดนี้ในส่วนของแม่เพิ่นล่ะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
140 บวกครับ
140 บวกนะครับแล้วก็ตัวนี้ไอ้โบดดีนะครับพี่น้องเด้อในส่วนของหน้าหูนี่ก็ถือว่าติดโบดมาหลายนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าตัวนี้นี่ เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ได้คือกันครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับงัวแบบนี้แหละให้ลูกแดงดีตัวนี้ครับพี่น้องนี่ถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้อสิมดำๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ หางยาวๆนี่ครับพี่น้องตัวนี้
ลูกกระโบดครับ
หางยาวด้วยครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวติดผ้าเบิ้ง ย่างเบิ้งฟังนี่ครับผม นี่แหละครับโดยรวมๆนะครับเนาะทายืนเพิ่นครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักแบบนี้อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อพี่น้องครับ อยู่นี่มีให้ครับผม เดี๋ยวจะพาเดินวนดูรอบๆครับพี่น้อง นี่ วันนี้ในส่วนของลูกนะครับพี่น้องเด้อลูกก็ติดดำติดโบดมานะครับคลิปหูแล้วก็พวกขาพวกนั้นนะครับพี่น้อง คุณเห็นบ่กำลังหยอกแม่แล้วครับพี่น้อง ถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับเด้อ บัดนี้สิมาเบิ่งกันว่าไอ้จังแม่ลูกคู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
70,000 บาทครับ
70,000ถ้วนนะครับเนาะ
ครับผมต่อได้เปาะหนึ่งครับ
อันนี้ต่อได้เปาะหนึ่งนะครับเนาะ
ครับต่อได้เปาะหนึ่งครับ
เปาะหนึ่งหมายถึงกระตาน้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ตาหน่อยพี่น้อง
ตะกร้าเล็กๆนะครับพี่น้อง หมายถึงเปาะหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับท่านผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อนี่ลูกกำลังกินนม
ว่ากำลังกินนมครับ
ครับ นี่นะครับถ้าใครสนใจตัวแม่นี่กับลูกครูนี่นะครับพี่น้องเด้อถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้ก็โทรมาสอบถามเบอร์โทรศัพท์ครับผม
061ครับ169
ครับผม
7212ครับ
7212เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับของเงินพี่พันศักดิ์ครับพี่น้องต่อได้เป็นหาปลาต่อได้เป็นปอกับยูนี่ครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมวันนี้หมูทั้งหลังล่ะครับหมูนั่นล่ะ
ติด จองแล้วครับผม
ติดจองแสดงว่ารอส่งมอบบ่ครับ
ครับรอส่งมอบครับ
รอส่งมอบนะครับเด้องัวแดงข้างหลังนะครับพี่น้อง ที่ยืนอยู่หั่นสองตัวใหญ่นะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็ติดจองมีเจ้าของเลยนะครับเด้อ ก็รอส่งอย่างเดียวครับพี่น้องวันนี้นี่นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งชัดๆอีกรอบนึงครับผม ถ้าผู้ใดเห็นในคลิปอาจจะบ่ชัดนะครับพี่น้องเนาะก็จังให้พี่น้องเขามาเบิ่งอยู่หน้าคอก ของคุณพี่พันศักดิ์ได้เนาะที่บ้านโพนสว่าง ตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เหมือนเดิม
บัดนี้รถขนส่งนี่เขามีบ่ครับ
รถขนส่งก็มีอยู่ครับเว้ากันได้เหมือนเดิมครับราคาตกลงกันครับผม
พูด นี่นะครับรถขนส่งมีให้เดี๋ยวจะพาเบิ่งไอ้คู่แม่ลูกคู่งามๆอีกรอบครับพี่น้องตัวนี้เนาะงามอีหลีเด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะ นี่แหละครับ นี่เนาะเบิ่งให้ชัดๆครับพี่น้อง นี่
สำหรับสายแรกมีโปรโมชั่นไหนครับพี่น้อง
อันสายแรกมีโปรโมชั่นให้เอาเลยครับพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์
ครับ 061-169-7212 สายแรกแถมทองพันช่างครับ
สายแรกแถมทองพันช่างครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อวัวไม่มีตำหนิเพิ่นรับประกันให้นะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้สายแรกมีโปรโมชั่นให้ว่าซั่นล่ะครับว่า จังไหนคลิปนี้ผมก็ขอพาพี่พ่อน้องมา เบิ่งคอกของคุณพี่พันศักดิ์ไว้แค่นี้นะครับเนาะคลิปหน้าเพิ่นมีมาแบบใดผมก็สิกลับมาเบิ่งให้พี่ให้น้องได้ชมอีกนะครับพี่น้องเนาะ จังไหนคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้ที่นะครับพี่น้องเนาะ บริเวณแปลงหญ้าแล้วก็ บรรยากาศของงัวกำลังกินหญ้าอยู่ที่คอกของคุณพี่พันศักดิ์นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ